ตามไป เสียงได้ไหม
มาไป
ได้จ้ะ
เออ มื้อนี้ครูหมดสิพาเอามิ่มครับมื้อนี้หลังจากมาเบิ่งหาต้นปากกากองได้เห็นมิ่มหั่งหนึ่ง มีทั้งกงไม้ ครูหมดได้ไฟแล้วครับนี่ <laughs> แล้วก็สิไปเอาเพิงสิไปเอามิ่มนี่ขึ้นไปแล้วครับ
โอ้
อาชีพเก่า
เหยียบตายบ่ฮอน
เอาเดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยว เอาเดี๋ยวเห็น
ฮอนแน่เว้ย
มื้อนี้นะแม่นบ่ โอ้มีน้ำมีตัวดิไหม
ว่ายมีแล้วเนาะ
กันไก่ยังมาแล้วติ
เอามา
มันมึงคนเอาอันนี้ พอแล้ว เที่ยวยาได้สองแบกแล้ว เที่ยวยาได้สองหอบ พอแล้ว โอ้ยกินยาจะไงดีวะ
ยาจะไงดี กินเลยที่บัด
บัดนี้โอ้ยนอน จักปอกมันเคยแล้ว
ไม่ยังสิบ่กิน สัตว์มันไม่ซื้อมื้อ
แต่มันจักมันได้สามมันแล้วหนึ่งจักเอาสองคอหนึ่ง
โอ้จัก
ไงไหมกินข้าวเที่ยงไหม
ปลาห้อง
เนาะ
ถึงเวลาแล้ว
อ่ะ เขียน
ถึงเวลาก็มา
คนบ่อยากสูบยา กินพวกไหม
มีของน้ำผมบ่
ยามนี้ก็บ่ค่อยมีหรอกนี่ไงฝนตกวัดเนาะ นี่คันมันยามไปหามันบ่คุ้ม อันนี้เวลานี่
เห็นก็มี
เห็นไฟถึงบ่ได้เผามันเด้ หมายความว่าอย่าเผามัน เผาพ่อแม่มันสิตาย บ่ได้ขยายพันธุ์
ตามเสียงมาที่สุดนึง เป็นที่ดีที่เราเห็น ตาดีให้นะเขาพวกเขานั่นอยู่ตามตัวมือแล้ว เขาไม่เห็น
ก็เราไม่ปั้นอุ้มมันเห็นด้วย ปั้นอุ้มมันว่าจะมักเอาแบบ มันปั้นอะไรอย่างเงี้ย มันห่างกัน
ว่างน้ำกล้วยน้ำปักกล้วยแล้ว
โอ้ยรุ่นมื้อนี่หักเบิดง้อเบิด
3 เดือนไปเลยก็ได้กิน
ตั้งแต่น้ำหักนี่ล่ะ
โอ้
ไฟจะดับแล้ว
เอาปลดแม่ฟันแม่นออกแหน่
ไม่ต้องญาติเอาเวลาเลย
ก็เป็นหยังดอก ตามแมงวันเขียวคือ
ได้แล้ว ขันแม่มันออกแล้วกันโลกทุกคนบัด
จะลงไร่นั้น
น่าจะจบไง
มันน่ามีอยู่สวัสดาข้างครับ
น้ำอะไร
น้ำประมาณหลังมันเป็นยา
นี่ครับหลังจากลงแล้ว นี่มันส่วนมีมันจะมีอยู่ สองส่วน น้ำหวานสิอยู่ด้านเทิง
อาเทียบด้วย
ข้างล่างสิอยู่สิมีลูกมันอยู่นี่ นะครับบางทีขนาดดอกไม้หลายๆมันสิมีอยู่สามส่วนด้านนี้จะมีง่วนมีเกสร อันนี้มันก็ นะครับนี่มีน้ำอยู่ถือว่าใช้ได้ แต่ห้างนี้ตามตลาดนะครับห้างนี้ตามตลาดนี่ก็จะได้ ประมาณ100แต่ว่าของผมนี่ เอาไปกินครับ แล้วแมนก็บ่ตายตัวนะครับ แมวบินกลับห้างไหมเอา คลิปนี้เอาสำนี้ครับฝากพี่ฝากน้องบ่ต้องย่านบ่ต้องสูบยา ใส่ไฟ นะครับเอาเท่านั้นครับบ๊ายบาย จบ